สวัสดีค่ะ ของทานเล่นที่เราเรียกว่ากุยช่าย มีทั้งไส้ผัก ไส้เผือก ไส้หน่อไม้ อยู่ที่ว่าใครจะชอบทานอะไร ไส้หน่อไม้เป็นอีกชนิดหนึ่งที่คนไม่ทานผักถูกใจ ราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ด เมนูวันนี้อาจถูกใจใครหลายๆคน ว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันยากไหมที่จะทำ
แล้วก็เสร็จแล้วได้แบบนี้แล้วค่ะ ใส่ถาดเตรียมไว้นะคะ ถาดละ 12 อันค่ะ กุยช่ายค่ะ แต่ว่าเราวันนี้จะทำเป็นกุยช่ายไส้หน่อไม้นะคะ ส่วนประกอบก็จะมีหมูเนื้อขาหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นหมูเนื้อสันคอก็ได้ค่ะแบบหั่นสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนตัวแล้วจะเอาไปเข้าช่องฟิตก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราหั่นง่ายยิ่งขึ้นค่ะ หั่นง่ายแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลูกเต๋าเลย แล้วก็จะมีกุ้งสดนะคะโอ้โหไส้หน่อไม้นี่แบบอลังการมากค่ะ เราก็จะเอากุ้งสดเนี่ยนะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ จะสับก็ได้นะคะ แต่ว่าสับก็ต้องเป็นชิ้นหยาบๆนิดนึง เห็ดหอมนี่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ต่อไปก็เป็นกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งเนี่ยจะเอามาแช่น้ำแช่ให้นุ่มๆเลยนะคะ เราจะใช้หน่อไม้ที่เป็นกระป๋องแบบนี้นะคะ มันจะมีเป็นชิ้นกับเป็นเส้น ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆเราก็ต้องมาหั่นก็เลยเลือกที่จะเอาเป็นเส้นค่ะ เพราะว่าจะสะดวกในการทำนะคะ เราไม่ต้องมานั่งหั่นอีกนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาสับ สับให้มันหยาบนิดนึงเนาะ จะได้มองเห็นเป็นชิ้นหน่อไม้อยู่ ของส่วนของหมูเนี่ยเราใช้ประมาณ 600 กรัมนะคะ เป็นขาหน้าก็ได้หรือว่าเป็นคอหมูก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนของกุ้งเราใช้ 250 กรัมค่ะ ของเห็ดหอมที่แช่น้ำแล้วประมาณ 200 กรัมค่ะ แล้วก็ส่วนของกุ้งนะคะ แช่น้ำแล้ว 120 กรัมค่ะ ส่วนของหน่อไม้ที่อยู่ในกระป๋องนี่นะคะ เทเอาน้ำออกไปแล้วเรียบร้อยชั่งก็คือ 480 กรัมค่ะ วันนี้เราใช้ 2 กระป๋อง มีน้ำตาลไว้ปรุงรสค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยค่ะ พวกนี้เรากะเอาเลยนะคะ มีซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย ซอสแม็กกี้ จริงๆแล้วเลือกเอาซอสอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันค่ะกระเทียมจีนนะคะ ชั่งออกมาแล้วเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 45 กรัมค่ะ ส่วนประกอบที่จะทำให้ไส้เขาแห้งนะคะ แล้วก็ห่อง่ายก็คือเดี๋ยวเราจะใช้แป้งข้าวโพดเนี่ยเป็นตัวช่วย ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดนะคะ สามารถใช้แป้งอเนกประสงค์ที่ไทยเราที่เป็นถุงสีฟ้าได้เลยเหมือนกันค่ะ ส่วนคนอก้อนเนี่ยจะทำให้เขาอร่อยเร็วมากๆเลยค่ะ ผงชูรสก็เหมือนกัน ซีอิ๊วขาวเนี่ยหมักหมูด้วยนะคะ ใช้ซีอิ๊วขาวนี่แหละหมักลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่
ผงฟู
ลงไปนิดนึงค่ะ แค่พอประมาณ เราต้องการให้เขานุ่มขึ้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันลงไปนิดนึง แล้วก็ขยำด้วยกันนะคะ วันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะ คือเสียงเนี่ยเจ็บคอนะคะ ขยำให้เขานุ่ม เราก็มาทุบกระเทียมนะคะ เราเตรียมไว้สำหรับผัดเนื้อหมูแล้วก็ผัดเห็ดหอมนะคะ ต้องผัดกับกระเทียมไว้ก่อนนะคะ จะทำให้เห็ดหอมเนี่ยมีกลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ สับเตรียมไว้เลยนะคะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ เราจะเริ่มผัดเห็ดหอมก่อนค่ะ เอากระเทียมใส่ลงไปนิดนึง กระเทียมก็ช่วยดับกลิ่นคาวได้นะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนิดๆค่ะ เราก็เอาเห็ดหอมลงไปผัดเลยค่ะ เวลาเราผัดเห็ดหอมกับกระเทียมกับน้ำมันเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมขึ้นมาเลย เขาเรียกว่าดึงกลิ่นของเห็ดหอมให้ขึ้นมาค่ะ ใส่แม็กกี้ลงไปนิดนึง เพื่อปรุงรสตัวเห็ดหอมให้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาผัด ตัวหน่อไม้กันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมให้หอมนิดนึงนะคะ หมูที่หมักไว้นะคะ เอาลงไปผัดเลย เดี๋ยวเราผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วเอาอันอื่นใส่ต่อเลย แล้วก็ผัดหมูได้สุกประมาณนึงแล้วนะคะ น้ำมันใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เอาส่วนของกุ้งลงมาผัด แต่เดี๋ยวเราจะเอาออกพักไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราผัดรวมไปกับหมูอะไรพวกนี้กุ้งเขาสุกง่ายอะค่ะ จะแข็งๆเนาะ เดี๋ยวเราผัดแค่พอให้เขาหอม เพราะว่ามันมีกระเทียมอยู่ในนี้ด้วย จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นพักไว้เลยค่ะ กลิ่นกระเทียมหอมอยู่ในกุ้งแล้วนะคะ จะเอากุ้งแห้งค่ะ ลงไปผัด ผัดกับน้ำมันนะคะ ให้หอม ก็เอาประมาณนี้ค่ะ มีน้ำมันนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นของกระเทียมติดอยู่ที่กระทะเล็กน้อย อย่าเพิ่งผัดไปรวมกับหมูนะคะ เพราะว่าจะทำให้เห็นคาวนิดนึงค่ะ ให้เขาผัดกับน้ำมันก่อน ให้พอส่วนของน้ำที่เราแช่ไว้เนี่ยหายก่อนนะคะ กุ้งก็เริ่มมองดูน่าทานแล้วค่ะ ดูแดงขึ้นแล้วก็แข็งขึ้น กุ้งเราก็ได้ที่แล้วเนาะ ก็คนรวมกันเลยค่ะ ก็เอาเห็ดหอมที่เราผัดไว้สักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บางอย่างบางครั้งของถ้าเราผัดรวมๆกันไปเลยมันจะเหม็นคาวนะคะ ดูน่าทานแล้ว ดูสิ หน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่คนอร์ลงไปเลย ฝาเขียวนะก็แม็กกี้ค่ะ โห รสชาติแม็กกี้จะทำให้อร่อยมาก น้ำมันหอยนิดนึง ใส่พริกไทยลงไปเลยเนี่ย กะเอาแบบนี้จริงๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนะคะ ปรุงรส คนผสมให้เข้ากันแล้วก็ชิม ถ้าขาดอะไรเราก็เติมนั้นนะคะ ถ้าเกิดเขาแฉะนะคะ มีน้ำจากหมู เดี๋ยวเราใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปนะคะ แป้งข้าวโพดก็จะช่วยให้เขาไม่มีน้ำ ไม่ต้องผัดนานจนแห้งนะคะ ลูกสาวไม่กินผักแต่สามารถกินกุยช่ายไส้หน่อไม้ได้แบบอร่อยมาก เอาหน่อไม้ขึ้นมาชิมนิดนึงนะคะ โอ้โหอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ อย่าให้รสจัดมากเกินไปนะแล้วก็ใส่กุ้งเลยค่ะสุดท้ายละ ถ้าเราไม่ทอดกุ้งก่อนนะคะเหม็นคาวเลยนะคะถ้าเราเอามาผัดแบบนี้ค่ะขอเตือนเลยนะคะ ผัดให้ได้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาใส่สุดท้ายโอ้โห ทำไมมันดูน่าทานอย่างนี้ หลังจากที่เราผัดได้ที่แล้วนะคะแล้วก็เราจะดูว่าเขาร่วนๆแบบนี้ค่ะ มันจะห่อยาก เอาแป้งข้าวโพดเนี่ยนะคะ ผสมน้ำค่ะเอาประมาณ50 กรัมค่ะ ไม่ต้องชั่งก็ได้ค่ะกะเอาเนาะ เขาก็จะมีน้ำไหลออกมานิดๆนะคะจากเนื้อหมู ค่อยๆเทใส่นะคะ ค่อยๆเทไม่ต้องใจร้อนนี่ยังเหลืออยู่นะคะ ดูก่อนว่าเดี๋ยวเขาจะเหนียวเกินไปไหมนะคะ ถ้าไม่พอเราเพิ่มได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆคนไปนะคะให้แป้งข้าวโพดสุกเขายังไม่เหนียวพอเราก็เพิ่มไปอีกแบบสรุปวันนี้จะใช้แป้งข้าวโพด50 กรัมนี่หมดเลยนะคะหมด50 กรัมกำลังพอดีเลยค่ะ กำลังพอดีในส่วนของสูตรนี้เลยนะคะ เราก็จะพอแล้วค่ะไม่ให้เหนียวเกินไปแต่พอเขาแห้งแล้วเขาก็จะเหนียวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นะคะเราก็พักให้เย็นรอไปบรรจุเป็นไส้ กุ้ยช่ายกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำส่วนของแป้งกันนะคะส่วนของคนอเนี่ยใช้เป็นคนอก้อนทั่วไป2ก้อนนะคะต้มน้ำร้อนแล้วก็มาเทใส่คนอก้อนแล้วก็คนให้แตกกระจายก่อนนะคะที่จะเอามาใส่
เรามาดู
ส่วนของแป้งกันนะคะแป้งกุ้ยช่ายเนี่ยเราจะใช้แป้งมันสำปะหลัง เป็นของไทยก็เขียนว่าแป้งมันสำปะหลังเลยนะคะ เราจะใช้ส่วนของแป้งมันสำปะหลังเนี่ย500 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า250 กรัมค่ะ น้ำเดือดจัดนะคะ780 กรัมเอาน้ำเดือดจัดใส่ในกาเราจะตวงน้ำก่อนนะคะตวงน้ำให้ได้ก่อนแล้วถึงจะไปเทใส่กาเอาน้ำ780 กรัมค่ะ น้ำแบบนี้แล้วนะคะเราก็เอามาเทใส่กาบางคนก็อาจจะใส่หม้อก็ได้นะคะวันนี้สะดวกที่จะใช้กาต้มน้ำแบบนี้นะคะเราเดือดมาแล้วใช่ไหมคะเราเทลงไปอย่างเงี้ยความร้อนเขาก็จะหายไปนะคะสุกได้ไม่ตามที่เราต้องการนะคะอาจจะเลยไปนิดนึงก็ได้ค่ะไปใส่กาแบบนี้แล้วเราก็เอาไปตั้งให้เดือดค่ะวิธีการนะคะแล้วแต่ใครถนัดนะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำเย็นไว้เศษ1/4ถ้วยตวงค่ะหรือประมาณ2ช้อนโต๊ะเตรียมไว้เลยนะคะน้ำมันพืชประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเราจะค่อยๆนวดแล้วใส่ไปเรื่อยๆค่ะอาจจะถึงหรืออาจจะเกินก็ได้นะคะมันอยู่ที่เวลาเรานวดค่ะถ้าเกิดเรานวดจังหวะแป้งที่เราซื้อมามันแข็งใช่ไหมคะเราก็จะเพิ่มน้ำมันไปอีกจังหวะที่เราซื้อแป้งมาแป้งยี่ห้อนั้นนะมันนุ่มเราก็อย่าใส่เยอะฉะนั้นเราจะค่อยๆนวดไปเรื่อยๆแล้วเราก็สัมผัสด้วยมือค่ะ ว่าอย่าให้หนืดเกินไปหรืออย่าให้นิ่มเกินไปนะคะถ้าหนืดเกินไปเวลารีดเข้าตัวเนี่ยจะลำบากมากเลยค่ะหรือถ้ามันแฉะเกินไปอ่ะเวลาเราเอาเข้าตัวเนี่ยเขาก็อาจจะฉีกขาดได้ง่ายนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้แป้งที่บางอย่างที่เราต้องการถ้าแบบนั้นนะคะก็ไม่มีปัญหาเราก็จะใช้แป้งหนาทำหุ้มไส้แบบแป้งหนาก็ได้ค่ะบางคนก็ชอบกินแป้งหนาเหมือนกันเนาะ พอเราได้แป้ง2ชนิดแล้วนะคะเราก็คนรวมกันเพื่อให้รสชาติเขาดีขึ้นนะคะใส่เกลือลงไปในแป้งหน่อยนึงเนาะให้เขามีรสชาติหน่อยนึงค่ะ น้ำเดือดจัดเลยนะคะเราก็เทลงไปแบบนี้เลยค่ะนี่แป้งสุกเลยนะคะ จะเห็นว่าแป้งสุกเลยเพราะว่าน้ำเดือดจัดเนี่ยถ้าเรารอจังหวะแล้วรู้สึกว่าน้ำเขาเย็นไปหน่อยนะคะเราก็เอากลับไปตั้งได้แป้งจะสุกเลยนะคะ แป้งจะสุกแต่เนี่ยแป้งสุกเลยนะคะแต่วิธีการแก้ปัญหาถ้าแป้งมันไม่สุกนะคะแป้งต้องสุกถึงจะดีนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำร้อนไม่จัดแป้งเขาก็จะไม่สุกนะคะ จะทำให้เรานวดยากก็จะไม่ค่อยแผ่นบางเท่าที่ควร วิธีการก็คือถ้าไม่ได้นะคะก็ให้เอาไปใส่กระทะแล้วนาบที่กระทะเลยค่ะวิธีแก้นะคะใส่ให้หมดเลยนะคะ ทุกหยดเลยเพราะว่าเราตวงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ใช้มือไม่ได้นะคะร้อนมากค่อยๆคน เลยต้องใช้พายแบบนี้นะคะช่วยไม่งั้นเราก็จะไม่มีแรง ใครมีเครื่องใช้เครื่องช่วยได้เลยนะคะ แต่ว่าเครื่องเนี่ย ถ้าเรานวดเร็วก็จะทำให้แป้งเขาเหลวนะคะต้องเปิดที่เบอร์เบาๆสุดๆแล้วค่อยๆผสมไปเหมือนมือเราค่ะเดี๋ยวเราผสมกันให้หมดแล้วก็ใช้มือนวดนะคะ ลองเอามือนวดดูตอนนี้ ยังนวดไม่ได้เลยค่ะร้อนมากจะทำให้แป้งเหนียวดีมากเลยค่ะแล้วก็จะเป็นแผ่นบางสวยนะคะถ้าเรายืดได้อย่างนี้แล้วเหนียวมากผ้าชุบน้ำแล้วคลุมพักไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามานวดอีกสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำก็คือเราใช้เป็นแผ่นซิลิโคนอย่างนี้ค่ะ เนี่ยนะคะเราก็มานวด ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ลักษณะอย่างเงี้ยไม่ติดมือเห็นไหมคะก็แสดงว่าแป้งเริ่มเด้งมากๆเลย ทีนี้ถ้าเกิดเหนียวเกินไปอ่ะเนี่ยจะทำให้เรารีดยากมากเลยค่ะน้ำมันช่วยนะคะจะทำให้ไม่ติดมือนะคะได้แป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เริ่มเอาน้ำเย็นแล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไปนิดนึงค่ะหรือใส่ที่พื้นนี่ก็ได้ค่ะได้เหมือนกันนะคะเขาจะไม่ติดมือละ แล้วเราก็จะนวดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเติมน้ำเย็นเมื่อคลายเย็นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใส่น้ำมันนิดนึงกันติดมือค่ะนิดนึง ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ เขาก็จะไม่ติดนี่นะคะเดี๋ยวก็เอาน้ำเย็นมาใส่ด้วยนะคะคลาย แล้วก็ทำให้แป้งนุ่มขึ้นค่ะ ส่วนของน้ำเย็นเนี่ยเขาจะไม่ติดมือด้วยนะคะ เราก็จะเอามือจุ่มน้ำเย็นแบบนี้นะคะแล้วก็มาจับค่อยๆจับอย่าเทลงไปเลยนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยติดมือ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆน้ำใส่แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แป้งก็นุ่มได้ที่แล้วเนี่ยค่ะนุ่มมากแล้วแบ่งแป้งออกมานิดนึงแบบนี้ค่ะพลาสติกมาวางแบบนี้ค่ะ ไม้รีดลองรีดดูนะคะ ดูว่าจะได้บางเท่าที่เราต้องการไหมนะคะโอ้โหบางมากไปได้เนี่ยค่ะ บางมาก เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันแบบง่ายๆเลยนะคะแบบว่าไม่ต้องมีวิธีการตวงเลยค่ะส่วนผสมของน้ำจิ้มเราจะมีพริกเม็ดใหญ่ชนิดนี้ก็ค่อนข้างเผ็ดนิดนึงนะคะจะมีซีอิ๊วดำค่ะซีอิ๊วขาวมีน้ำส้มสายชูนะคะมีซัมบอใครไม่มีซัมบอไม่ต้องใช้นะคะไม่จำเป็นเลยแต่อาจจะต้องใช้ส่วนผสมของพริกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะน้ำตาลทรายค่ะ เราก็ใช้พริกเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็สับให้หยาบนิดนึงเนาะง่ายๆเลยนะคะหรือจะรวมกันแล้วก็ปั่นก็ได้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะซัมบอนี่จะเป็นเหมือนพริกเม็ดใหญ่แบบเมื่อกี้ค่ะจะมีออกรสเปรี้ยวแล้วก็ข้างในอาจจะมีหอม ใส่น้ำตาลลงไปกะเอาว่าเราจะเอาน้ำจิ้มเยอะขนาดไหนกี่ถ้วยนะคะจะใส่น้ำส้มลงไป เรากะด้วยสายตาเหมือนเราปรุงอาหารแบบนี้ค่ะเราก็จะชิมเอานิดนึงซีอิ๊วดำเนี่ยอย่าเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวจะมีกลิ่นแรงแค่นั้นเองทำให้เขาออกสีดำแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะเพราะเคยลองแล้วถ้าไม่มีซีอิ๊วขาวเนี่ยไม่มีความอร่อยเลยค่ะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเพื่อเพิ่มความเค็มนะไม่มีเยอะอะไรมากเลยนะคะเนี่ยแค่นี้ แล้วก็พริกที่หั่นลงไปเมื่อกี้นะคะจะเป็นพริกปั่นหรือพริกหั่นก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟหลังจากที่เราเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะเราเป็นพริกเม็ดใหญ่หรือพริกเม็ดเล็กก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าใครจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยสีสันให้เขาดูมีชีวิตชีวาขึ้นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวซัมบอเองก็เป็นพริกปั่นอยู่แล้วดูเผินๆก็เหมือนพริกตำน้ำส้มที่สำหรับใส่กับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเลยค่ะเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่น้ำนะคะเราลองชิมดูเนาะชิมได้นะเผ็ดด้วยโอ้จัดจ้านในย่านนี้มากค่ะหวานเค็มเปรี้ยวโอ้โหรสเด็ดเราดูเขาออกสีแดงๆอย่างเงี้ยนะคะมันดูไม่ค่อยสวยแค่เพิ่มซีอิ๊วดำลงไปอีกนิดนึงพอเริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นน้ำมากเลยนะคะไม่ต้องตกใจไม่เป็นน้ำนะคะเพราะว่าน้ำตาลเวลาถูกส่วนของน้ำแล้วอ่ะเขาก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปแป๊บหนึ่งไม่ต้องนานนะคะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งพอให้ทุกอย่างเข้ากันดี เราก็เคี่ยวมาได้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะว่าน้ำตาลเนี่ยเริ่มเป็นฟองแบบนี้เราก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวพอเย็นแล้วเขาจะเหนียวเข้มข้นเลย
นะคะ สังเกตดู ขึ้นมาจะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ ถือว่าเหนียวแล้วนะคะ ฟองจะขึ้นมายากนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีน้ำตาลนะคะ เป็นส่วนประกอบที่เยอะอยู่แล้ว ถ้าปิดไฟเลย จะดูเหนียวเหนียว แล้วถ้าเย็นแล้วก็จะเหนียวกว่านี้อีกค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด
เราก็มาเริ่มเตรียมซึ้งเลยค่ะ พอเราเอาวางลงไปแล้วอ่ะแล้วก็พรมน้ำไปก่อนก็ไม่ติดเหมือนกันค่ะบางทีก็ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ใช้น้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เริ่มมาทำส่วนของแป้งกันแป้งที่เรา นวดไว้นะคะทำแบบแป้งบางเพราะฉะนั้นถ้านุ่มมากๆอ่ะ เวลาเรารีดแบบนี้ค่ะเขาก็จะไม่บางให้เรานะคะรีดให้ดูนะคะ ใช้พลาสติกอย่างเงี้ยคุมรีดเลยค่ะได้แล้วจะเอาบางขนาดไหนจะเอาใหญ่ขนาดไหนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แป้งก็จะประมาณนี้นะคะจะให้บางกว่านี้ใช้ตัวนี้รีดช่วยก็ได้ค่ะจะเอาบางขนาดไหน รวมกันแล้ว ใหญ่ไปสมมติใหญ่ไปไหมมันรวมกันได้อีกนะดูง่ายๆเลย นิ่มนะคะเนี่ยนิ่ม นะคะมีน้องคนนึงมาสั่งจะเอาแป้งบางมากๆเลยขอทำใจแป๊บนึงนะคะเพราะว่าจะใช้ไส้เยอะมากแล้วก็ไม่รู้จะคิดราคาเขายังไงนะถ้ากลัวติดนะคะด้านที่จะจีบไม่ควรจะโรยแป้งนวลเยอะนะคะจะได้เหนียวๆนิดนึงจะใช้ด้านในนี้โดยที่ไม่ต้องโรยแป้งบางทีเราก็อาจจะใช้เขียงแบบนี้ค่ะ ตัดออกมาชิ้นหนึ่งหรือ2ชิ้น แล้วก็อันนี้ไปพักไว้ก่อน หรือจะทำทั้งหมดทีเดียวเลยก็ได้นะ พักไว้ก่อนอย่าไปตัดบนนี้นะคะแล้วก็เอาแป้งนวลมาเพราะว่าบางทีก็จะติดกันนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้สะดวกกับเราในการจับตัดนะคะ ตัดสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็กะเอาประมาณ ไม่ต้องคลึงแป้งเลยนะคะอันไหนที่มันเกินมาหรือเราอยากได้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็แปะเข้าไปด้วยกัน แล้วก็วางไว้ไม่ให้ติดกันรอแล้วก็อาจจะดึงคลึงแบบนี้ก็ได้อะ คลึงเวลาคลึงแล้วก็จะได้ง่ายไม่ต้องเหลี่ยมก็ได้เนี่ยได้หมดเลยค่ะแล้วก็ตัดไป แบบที่เราต้องการ กลัวติดกันก็ใส่แป้งนวล เราตัดไปเดี๋ยวตัดให้เสร็จให้หมดเลยนะคะไส้เย็นแล้วเราก็มาจับจีบกันค่ะ เดี๋ยวจับจีบให้ดูสักอันสองอันนะคะไส้นะคะที่เราทำไว้เย็นแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จีบเลย จีบเหมือนซาลาเปาเลยค่ะทำทีละหลายๆอันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เร็วดีเนาะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่ามันหนืดนะคะรีดยากตอนนวดก็เพิ่มน้ำกับน้ำมันไปได้อีกอย่าเพิ่มน้ำมันกับน้ำเยอะเกินไปนิ่มเกินไปแล้วก็จะปั้นไม่ได้นะคะ รีดไว้จนหมดแล้วนะคะเราก็เริ่มมาใส่ไส้กันค่ะ การนวดแป้งก็มีหลายวิธีเนาะ จะเอาแบบหนาจะเอาแบบบางอันไหนไม่บางไม่ถูกใจเรานะคะ ก็สามารถรีดต่อไปได้อีก เนี่ย ก็จะได้บางเฉียบแบบนี้เลยนะคะ จับขึ้นมาจีบนะคะ ก็อย่าให้แป้งโดนความชื้นหรือว่าโดนที่เปียกๆนะคะเวลาเราจีบแล้วก็จะขาดนี่จะใหญ่มาก แล้วก็บางมาก คล้ายๆแป้งฮะเก๋าเหมือนกันนะคะ นุ่มๆเด้งๆค่ะมีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งสด หมู เห็ดหอม รับรองว่าอร่อยจริงๆค่ะทานแล้วจะติดใจ ถ้าใครสนใจนะคะเชิญตัวไปทำให้ที่บ้านก็ได้นะคะไม่คิดตังค์ <laughs> ถ้าเกิดข้าวเหนียวให้เอาแป้งมันโรยที่มือเลยนะคะ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเวลานึ่งออกมาแล้วก็จะเห็นตัวไส้ค่ะ บางทางก้นนะคะ แทบจะหุ้มไม่มิดเลยเนี่ยค่ะ รวมกันมาอย่างนี้นะคะ รวมไว้รวมแล้วก็เอามาหุ้มแบบไม่จับจีบนะคะ แล้วก็หุ้มเข้ามา หุ้มเข้ามาให้ชนกันนะคะ หุ้มให้มิด แล้วก็เนี่ยค่ะบาง โอ้โห บางเชียบ ไปเอานึ่งค่อยๆรีดไปก่อนนะ มาดูตอนไปนึ่งกันเลยนะคะ เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำใส่ฟอกกี้ฉีดนิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่แห้งนะคะ แล้วก็จะได้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ5นาทีค่ะ แบบแป้งบางก็เสร็จแล้วนะคะ นึ่งได้ออกมาแบบนี้แล้วเนาะ เราก็น้ำมันช่วยจับนิดนึงค่ะ น้ำมันช่วยจับนิดนึงแล้วก็เอามาเรียง ถ้าเราไม่อยากให้ติดกันนะคะ ต้องรอให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ติดกัน เราจะใช้ตัวหนีบก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นนิดนึงนะคะ แทบขาดเนี่ยค่ะ อันนี้แบบแป้งบางนะคะ
กระเทียมเจียวเราเจียวแยกไว้แล้วนะคะ
ใส่แพ็คแบบนี้ค่ะ เขาจะได้เอาไปเก็บใส่ช่องฟิตไว้ได้ง่ายๆค่ะไม่ใช่ไส้หน่อไม้ในต่างประเทศค่ะ จิ้ม ก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องอีกทีนึงนะคะ อย่าลืมไปทำทานกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ